สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ เรามาฝึกจับกรรไกรกันนะครับ กับหวีซอยนะครับว่าเวลาซอยผมด้านบนนะครับ เราจะจับแบบไหนทั้งจับหวี ทั้งจับกรรไกรนะครับนะครับ อันดับแรกนะครับเรา ใช้วิธีในการ ฝึกจับกรรไกรก่อนนะครับ จับกรรไกรนะครับ ผมใช้มือขวานะครับในการจับกรรไกรนะครับ กรรไกรเราจะวางแบบนี้นะครับ วางแบบนี้ นะครับ เริ่มจับสมมติว่าเราถือกรรไกรมาแบบนี้นะครับ นะครับ เราใช้นิ้วนางนะครับสอดเข้าไป มือขวานะครับ สอดไปใน วงแหวนนะครับที่มีขานะครับ สอดเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ วางเลย แบบนี้นะครับแล้วก็ ใช้นิ้วนางนะครับ สอดเข้าไปนะครับ และนิ้วก้อยประคองขาขาที่มีหางตรงนี้นะครับประคองไว้นะครับ ทีนี้โป้งนิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งนะครับ สอดเข้าไปนะครับ สอดเข้าไปในวงแหวนด้านบนนะครับ โดยเอาด้านที่มีหางอยู่ด้านล่างนะครับ แบบนี้นะครับ ก็สังเกตจะเห็นว่า นิ้วนางสอดเข้าไปในวงแหวนแล้วก็นิ้วก้อยเป็นคนประคอง งัด ดึงนะครับ เกี่ยวไว้นะครับ นะครับเกี่ยวไว้นะครับ นิ้วโป้งจะเป็นคนสอดเข้าไปใน สอดเล็กน้อยนะครับสอดเข้าไปในวงแหวนด้านบนนะครับเรียกว่าขากรรไกรด้านบนนะครับ อันนี้คือด้านด้านตรงนะครับ อย่างนี้นะครับ นะครับ ถ้าเราจับถูกวิธีเราจะ ใช้ ในการตัดผมท่าไหนก็ได้นะครับ นะครับท่าไหนก็ได้ ท่าแบบนี้ หรือจะท่าแบบนี้ หรือจะตัดตรงนะครับตัดตรง หรือจะตัด เข้าหาตัวเอง หรือจะตัดด้านบนนะครับ ตัดด้านบนนะครับ ตัดด้านบนพลิกตัดนะครับส่วนมากการจับกรรไกรจะจับแบบนี้นะครับเบื้องต้นนะทุกคน เราไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ พื้นฐานเราก็จับแบบนี้นะครับ ทีนี้ เรามาฝึกจับทั้งหวีซอยนะครับหวีซอยเป็นแบบนี้นะครับเรียกว่าหวีไฟเบอร์นะครับ เป็นแบบนี้มีความห่าง ข้างหนึ่งและอีกข้างด้านหนึ่งก็จะมีความถี่นะครับ การจับนะครับ สมมติว่าเรา ใช้มือขวานะครับ ในการหวีทำทรงผมนะครับ ทีนี้เราจับทั้งหวีจับทั้งกรรไกรจับยังไงครับ สมมติว่า สมมติว่าเราหวีผมนะครับนี่จับ นะครับเราจับ จับกรรไกรเป็นแล้วนะครับเราก็ เปลี่ยนมาแบบ โป้งมือเรานะครับเราจะไม่ไม่สอดนี้นะครับเพราะเราจะจับกรรไกรนะครับ กำแบบนี้นะครับ กำแบบนี้หวี หวีหวี หวีเนี่ยนะครับ หวีแล้วก็คีบผมนะครับ หวีแล้วเราก็คีบผมคีบผมทีนี้ เราเปลี่ยนมือจับคือ เอามาวาง ให้โป้งมือ ด้านซ้ายนะครับเป็นคน จับไว้นะครับทีนี้เราก็ใช้วิธีการตัดนะครับที่ตัดตรงนะครับตัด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 นะครับ ทีนี้เราหวีอีกนะครับเราหวีแล้วก็ เปลี่ยนมาจับหวีนะครับเปลี่ยนมาจับหวีหวี หวีแล้วก็ฝากฝากหวีไว้กับมือซ้ายนะครับ มือซ้ายนะครับ นะครับ นี่คือการฝากนะครับ กลับเอาคืนนะครับ กลับเอาคืนนะครับหวี หวีแล้ว นะครับคีบนะครับ คีบฝากไว้ เราฝากหวีไว้กับมือซ้ายนะครับเราก็ตัดนะครับ ทางนี้นะครับฝากไว้แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นใช้โป้งมือนะครับ ใช้โป้งมือในการสอดเข้าไป ตัดนะครับ อ่า จับหวีนะครับจับหวีจับหวี จับหวีแบบนี้นะครับไม่โป้งมือไม่ได้ สอดในวงแหวนกรรไกรนะครับ อ่าหวีใช้หวีหวี อ่าหวีแล้วเอา มือซ้ายคีบผม อ่าตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นที่เก็บหวีหวีนะครับ เอาฝากไว้น้อยนะครับฝากไว้นะครับ อ่านะครับตัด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 นะครับ อ่าคืนหวีนะครับคืนหวี ดูครับคืน ปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วนะครับปล่อยแล้วเอาหวีคืนนะครับ เอาหวีคืนหวี หวีแล้วก็คีบนะครับ คีบนะครับ นี่คือการฝากหวีไว้ตรงไหนฝากหวีไว้ไว้ให้มือซ้ายนะครับเก็บไว้นะครับ นี่นะครับคีบตัดนะครับ นะครับตัดตัด ใช้ปลายนะครับใช้ปลายตัดนะครับปั๊บปั๊บนะครับ นี้คืนหวี เอาหวีคืนนะครับ ทางนี้เราต้องปล่อยปล่อยออกจากวงแหวนนะครับปล่อยแล้วนี่ปล่อยแล้วกำไว้นะครับเอาหวีคืน ขอหวีคืน กำไว้ด้วยกันนะครับกำไว้แบบนี้นะครับ กำไว้ด้วยกันนะครับ นะครับ หวีหวีนะครับ นี่แหละแบบพื้นๆบ้านๆนะครับ ที่ ผมใช้ประจำนะครับนี่เป็นพื้นฐานนะครับ เราไม่เก่งด้านด้านอื่นแต่เราเก่ง ให้จับได้แบบนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยฝึกทักษะต่อไปว่าเราจะจับ ท่าไหนแบบไหนตัดแบบไหนนะครับ นะครับ อ่ะทดทดสอบไปนะครับอ่ะ เราจับกรรไกรให้ได้ก่อนนะครับกรรไกรระวังแบบนี้นะครับทีนี้เอา นิ้วนางมาสอดเข้าไปนะครับแล้วนิ้วก้อยนะครับเกี่ยวไว้นะครับ แล้วก็พลิกกรรไกรขึ้นมาให้ วงแหวนด้านบนนะครับ แล้วเอาโป้งมือสอดเข้าไปนะครับ ทีนี้ จับเป็นแล้วนะครับทีนี้เวลาจับหวีจับยังไงร่วมกับกรรไกร ปล่อยไว้เหมือนเดิม แต่นิ้วก้อยเอานิ้วนางยังสอดไว้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับเอาหวีมาหวี จับแบบนี้ด้วยกันเลยนะครับจับด้วยกันไปเลยนะครับ จับด้วยกันไปเลยกำไปเลยนะครับนะครับ การไปทีนี้ เวลาเราซอยผมนะครับเราใช้ ใช้หวีมือขวาที่มือที่จับกรรไกรนะครับหวีหวีผมขึ้นมา แล้วใช้ มือซ้ายคีบนะครับคีบแล้วฝากหวีไว้กับ นิ้วซ้าย มือซ้ายก็คือใช้โป้มือนะครับฝาก หนีบไว้อย่างนี้นะครับหนีบไว้อย่างนี้นะครับ นี่ ครับ ส่วนด้านนี้นะครับผมก็เตรียมนะครับ สอดเข้าไปนะครับตัด ตัดนะครับตัดเสร็จ ตัดเสร็จเอาหวีคืนก็นิ้วโป้งก็เอาออกจากวงแหวนนะครับมากำ เอาหวีคืนนะครับเอาหวีคืน หวีคืนหวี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 ดูหวีเช็ค อ่าแล้วก็ ฝากไว้หน่อยคีบเลยนะครับ นะนะนะครับ วิธีง่ายๆนะครับไปฝึกฝนกันเอานะครับลองฝึกดูนะครับเพื่อนๆนะ ลองฝึกหัดเบื้องต้นก่อนนะครับ เราฝึกอะไรก็ค่อยเป็นค่อยไปนะ เน้นว่าต้องฝึกพื้นฐานเบื้องต้นก่อนนะครับ ลีลา ส่วนลีลาอื่นๆนะครับเราค่อยมาฝึกเอาทีหลังนะครับให้เราทำแบบนี้ให้เป็นให้ชินให้ถนัดก่อนและได้ตัดผมไปก่อนนะครับเดี๋ยวคอยเรียนรู้ไปอีกในการ หลังจากที่เราจับแบบนี้เสร็จ โดยชำนาญแล้วเราก็เรียนรู้วิธีการอื่นอีกนะครับ ก็ประมาณเท่านี้นะครับคลิปนะครับ นะครับก็กรรไกรตัดกับกรรไกรซอยก็จับเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็จบประมาณเท่านี้นะครับสวัสดีครับ